คณะเชิดสิงโตมังกรเนี่ยมันเป็นแบบสิ่งมงคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่แค่แบบว่าเดินเดินเดินแล้วก็มาเชิดแล้วก็ไหว้แล้วก็มาขอเงินลูกค้า เกี๊ยวกัญญารัตน์เกรียงไกรรัตน์เจ้าของคณะสิงโตมังกรหยกสามพรานค่ะ
ผมเอก เอกรัตน์ เกรียงไกรรัตน์ครับ เป็นน้องพี่เกียวครับ
เรามองภาพตัวเองไม่ออกเลยว่าถ้าไม่ได้ทำสิงโตแล้วเราจะทำอะไร
พี่เกียวเป็นคน เก่งและก็แกร่งมากครับ เหมือนเจ๊ใหญ่อย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้ว ไปไหนมาไหนก็ดูแลเราอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นน้องเล็ก
จริงๆถามว่าแบบในครอบครัวคนจีนยังไงเขาก็แบบหวังว่าอยากได้หลานชายที่เป็นคนโตอยู่แล้วแต่ว่าบังเอิญที่เราแบบมาเป็นลูกสาวแล้วแบบเป็นคนโตเนาะแต่เตี่ยเขาก็เลี้ยงเกี๊ยวแบบให้ความรักความอบอุ่นดีมากค่ะเหมือนแบบแต่ว่าเลี้ยงเหมือนเด็กผู้ชายนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเตี่ยเขาแบบลูกสาวลูกชายก็รักเหมือนกัน
มันเป็นกิจการครอบครัวครับ
ใช่ค่ะก็ไปด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยก็คู่กันก็เป็นแบบเด็กจิ๋วน่ารักที่แบบเล่นหัวสิงโตอะไรอย่างเงี้ยไปรับอั่งเปาจากลูกค้าก็ไปด้วยกันตลอดเลยค่ะถ้าในสมัยก่อนที่เราจำได้ส่วนมากจะเป็นอยู่ศาลเจ้ากินข้าวโรงเจ มีนอนที่โรงเจอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ลำบากมันสนุกมากกว่า
แต่ตอนเด็กๆรู้สึกว่ามันสนุกอะค่ะเราไม่ได้รู้สึกถึงความลำบากอะไร
มันสนุก เราไม่ต้องมาแบกรับความกดดันอะไรยังไง
ใช่ก็คือแบบว่า
อะไรก็คือสนุกหมด
เตี่ยให้ทำอะไรก็ทำแล้วก็คืออยู่กับพวกพี่ๆเนอะ
นอนไหนก็ได้เพราะเด็กอ่ะ
ใช่นอนไหนก็ได้ เกียวเคยคิดว่าทำไมเตี่ยต้องให้เกียวแบบเหมือนไปดูว่าสิงโตต้องเชิดตรงนี้ต้องแบบเหมือนให้แบบไปสวัสดีลูกค้าแล้วก็ให้กล้าที่จะแบบไปสั่งคนในคณะว่าให้ทำอะไรหรือว่าแบบถ้าได้อั่งเปาแล้วเกียวก็ต้องเป็นคนแบบไปเก็บอั่งเปามาเลยไว้ที่ตัวเองแล้วก็ค่อยเอามาให้เตี่ย
อันนี้เขาสายงานบริหารนะครับแต่ของผมนี่
เป็นแบบนั้น อันนี้ให้ทำ
ให้เชิด หัดตีกลองให้เชิดให้ตี่ฉาบทำทุกอย่างเป็นเพื่อว่าเราจะได้สอนทุกคนในคณะได้
ใช ทุกอย่างมันผูกพันด้วยใจเราแบบเติบโตมาแบบเราก็เห็นแล้วสิงโตมังกรเห็นเตี่ยที่แบบว่าตีกลองได้เป็นคนเท่เห็นในรูปต่อตัวได้แบบว่าเหมือนเป็นฮีโร่ของเราอยู่แล้วว่าเฮ้ยเตี่ยเก่งจังเลยอุ้ยตอนหนุ่มๆเท่จังอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่รู้สึกแบบชื่นชมแล้วเราก็อยากทำได้เหมือนเตี่ยมากกว่าแต่
ไม่เคยบังคับ
เนาะเรารู้สึกแบบเราซึมซับสิ่งต่างๆจากเตี่ยมันเหมือนแบบเป็นสิ่งที่เรารักไปแล้วโดยแบบเราก็ยังไม่ทันรู้ตัวว่าเรารักไปตั้งแต่ตอนไหน เตี่ยเกียวว่าเสียในช่วงที่เกียวอยู่ปีหนึ่ง ทุกอย่างมันพังอ่ะมันไปต่อไม่ได้แล้วว่าคุณแม่ก็คือเหมือนเป็นแม่บ้านนะตอนนั้นอ่ะแล้วแบบน้องก็คือยังเด็กมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราโตที่สุดเกียวก็เลยเหมือนต้อง drop เรียน
ก็หนักเหมือนกันนะ พอเตี่ยเสียปุ๊บเราก็มืดแปดด้านเลยว่าจะทำยังไงต่อไปเกียวก็ขึ้นปีแรก น้องเอกก็ขึ้นม.4 น้องออฟคนเล็กอีก ก็เครียดหนักเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงต่อไปแต่ก็คิดอีกทีก็บอกว่าในเมื่อเขาทิ้งไว้ให้เราแล้วเราต้องดูแลเขาดีที่สุด เพราะนี่เป็นของขวัญพิเศษที่เขาให้เรามา <laughs> เราอยู่ได้ก็เพราะลูก เพราะว่าลูกอยู่ได้ก็เพราะเรา มีอะไรก็ต้องมารวมคุยกันปรึกษากัน เราก็ประคับประคองไว้จนกระทั่งเกียวมาทำต่อนี่แหละ บอกว่าเห็นลูกทำได้แล้วดีใจมาก ก็เลยต้องขอบคุณลูก ขอบคุณในครอบครัวทุกคน เพราะว่าลูกก็เป็นของขวัญที่พิเศษมากอยู่กับเรา
หนักมากค่ะ มันก็เหมือนโลกทั้งใบมันดับอย่างที่บอกว่าแบบเตี่ยเป็นแบบเสาหลักของครอบครัวค่ะ มันแบบว่าแย่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแบบเผชิญปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง มันแบบไม่ได้ราบรื่นเหมือนตอนที่เตี่ยอยู่แล้ว
เอาจริงๆอ่ะคือเตี่ยเสียไปก็จริงแล้วแม่ดูแลคณะจริงแต่ถึงเวลาตอนนั้นก็พี่เกียวก็เป็นคนคุมคณะนะแต่คือ
ค่ะ เราก็ทำเลย ใช่เพราะถึงเวลาเกียวก็ไปตลอดอะค่ะสมัยก่อนเกียวแบบกระบะแบบห้างๆเก่าๆทุลักทุเลจอดเอ้ยลงไปเล่นตรงนี้
เมื่อก่อนกระบะแบบ ตอนเดียวครับ ขับรถจอด
เคยหม้อน้ำแตกรถพังเปิดโหควันขโมงเฮ้ยดูดิแม่งเป็นอะไรวะน้ำไฟโดนตัดก็เคยนะคะ
มันผ่านอะไรกันมาแล้ว
กว่ามันจะเป็นภาพที่เหมือนมันสวยงามขนาดนี้มันแบบไม่ง่ายเลยอะค่ะ
เหมือนมันง่ายเหมือนมันง่าย
จริงๆ เกียวมองว่าคณะเชิดสิงโตมังกรเนี่ยเขามีเรื่องราวหรือตำนานมาเป็นแบบพันๆปีแล้วมาอยู่มานานตั้งแต่ก่อนเราเกิด มันเป็นแบบสิ่งมงคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ใช่แค่แบบว่าเดินเดินเดินแล้วก็มาเชิดแล้วก็ไหว้แล้วก็มาขอเงินลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เกียวทำคือแบบว่าให้ความจริงใจกับลูกค้าไม่หลอกลูกค้าเหมือนเราไปไหว้เจ้าหรืออะไรเราทำตามที่เราได้สืบทอดกันมาแบบว่าเอ้ยลูกค้าไม่
เวลาเราไปไหว้ศาลเจ้าให้เจ้าให้ที่บ้านลูกค้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเชิดอะไรก็ได้เตี่ยเขาบอกว่า
อืม อืม ตั้งใจเชิด
เจ้าเขาเห็นคนจ้างไม่เห็นแต่เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเห็นเพราะว่าเราเชิดไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเราต้อง
อืม อืม ก็ทำทุกขั้นตีอนให้ครบอย่างที่เคยทำมาไม่แบบว่าไม่ได้ตัดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีนี้ปีมังกรใครๆก็แบบอยากได้อะไรที่เป็นมังกรแต่ว่าสิงโตก็คือแบบก็ยังคือความโชคดีความแบบเป็นสิริมงคลไปทำการแสดงหน้าที่ใดๆก็หมายถึงว่าไปไล่สิ่งชั่วร้ายเสียงกลองเสียงฉาบก็ตีไล่สิ่งชั่วร้ายให้กระเจิงไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีแบบความหมายแฝงอยู่ในการแสดงเชิดสิงโตและมังกรทั้งสองอย่างเลยค่ะเรื่องของหัวสิงโตเนี่ยก็จะมีการคุยกับอาจารย์
ทำให้ด โครงสร้างพื้นฐานก็จะเป็นหัวสิงโตโบราณอยู่แล้วซึ่งหัวสิงโตโบราณมีหลายสิบทรง
อืม
เยอะมากเราก็หยิบมาว่าเราอยากได้ทรงนี้บอกอาจารย์ว่าอยากได้เป็นจีนแดงโบราณนะครับแต่ว่าอยากได้เพิ่มเป็นเขามังกร เพราะความหมายมังกรแบบเป็นหัวจักรพรรดิแล้วก็เรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้อาจารย์จำลองมาเป็นเขามังกรแบบนี้
อืม ชื่อ
ซึ่งแปลงมาจากหัวใหญ่อันนี้ในคณะ
วันนั้นค่ะ <laughs>
ย่อขนาดลงมาแบบนี้แล้วก็
ใช่ ค่ะ
ด้วยเรื่องสีเรื่องความหมายสีทองสีแดงอะไรเงี้ยแบบนี้ยังไม่มีคนทำดีแบบนี้ทำได้อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ในวงการนะครับ
อืม ค่ะการเชิดสิงโตในรุ่นของเราอ่ะเราเปิดโลกมากๆเราคิดว่าสิงโตอ่ะมันน่าจะไปอยู่ได้ทุกที่ที่คนอยากจะได้ความเป็นความโชคดี
ความเป็นมงคล
ความเป็นมงคลใช่เราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราก็ต้องทำอะไรที่ตอนหลัง
ให้มันเข้ากับ
กับสถานที่นั้นๆได้
ยุคด้วย
สามารถที่จะไปอยู่ในงานที่แบบ
ที่ไม่คิดมาก่อน
ที่ไม่คิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่างานเทศกาลดนตรีหรือว่าในผับอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นอีเวนท์ที่แบบดูทันสมัยอะไรที่มันแบบว่าปรับเปลี่ยนอย่างกระทันหันต่อให้มันเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องที่ทำให้เราอยู่ได้คนที่เขาอยู่มาก่อนเนี่ยเขาก็
ในผับ เขาก็ไม่มั่นใจหรอกเมื่อก่อนเขาก็รักเราเขาก็รักเราหมดแหละแต่ว่าถึงเวลาพอเราต้องเป็นหัวหน้าเขาเราเป็นเด็กกว่าเราไปสั่งเขาเงี้ยเหมือนที่เกี๊ยวสั่งเชิดแบบนี้นะเล่นแบบนี้นะเขาก็
ใช่เพราะว่า เขารัก เขา ไม่มัน เขาก็ไม่อยากทำสิ่งที่เกียวบอกให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ทำให้เขาดูไปเลยว่ามันทำได้ เป็น signature ของเราก็คือเป็นหงส์เหนือมังกรค่ะ
หง หงเหนือมังกร ตอนแรกก่อนเลยพี่เกียวเขา
อาจจะ
อยากลองเล่นอาจารย์พูดเนี่ยเอ้าหงมันต้องให้ผู้หญิงเล่นนะอาจารย์ก็เลยบอกเกียวไปเล่นไปลำไปลำมา
ก็ไปเล่น เกียว ไปลำ ก็
อาจารย์บอกว่า เอ้าเกียว กับพื้นก็ลำได้ทำไมไม่ขึ้นไปลำบนเสา
เกียวอยากทำให้ได้ค่ะเกียวแค่รู้สึกว่าถ้าเกียวทำได้อะคณะมันก็จะต้องแบบไปต่อได้อะแล้วมันต้องไปต่อได้แบบที่ดีมากๆแน่ๆเลยเกียวฝึกหนักนะคะลมคืออุปสรรคของเกียวเวลาขึ้นไปแล้วอะ
ฝึกหนัก สูง6 เมตรนะ
ต้องสู้กับลมข้างบนถ้าเจอลมสงบก็ยังดี control ได้มันก็จะเป็นตามที่ใจเราคิดแต่พอเวลาเจอลมแรงอะเราต้องเหมือนใส่แรงคูณ2มันจะเหนื่อยกว่าเดิมเพราะว่ามันต้องสู้กับลมถ้าไม่สู้ปุ๊บมันจะพันตัวเราอะ
ไม่เคยห้ามว่าเกี้ยวจะไปอย่าทำอย่าอะไรไม่เคยมีแต่บอกขึ้นเลยแต่หันหลังให้ก็ยกมือไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางขอให้คุ้มครองตอนหลังนี่สบายดูเกี้ยวสบายเลยเมื่อก่อนไม่กล้าดูหรอกเดี๋ยวนี้แบบคือว่าลูกเราเก่งแล้วทีมงานก็เก่งด้วยเราก็ต้องไว้ใจ
เราสะใจตัวเองมากที่แบบขึ้นไปอยู่บนเสาสูงได้วันนี้อยู่ตรงนี้และอยู่ประจันหน้ากับแบบมังกรอันเนี้ยเรามาอยู่คู่ไปด้วยกันมันปลดล็อกใจนั่นแหละมันคือเราแล้วมันแค่มันรอวันนี้แค่นั้นเองที่เราอยากจะทำอะค่ะมันเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้มันจริงๆมันก็เป็นตัวตนของเกียวมานานแล้วแต่ว่าเกียวไม่ได้มีโอกาสที่จะแสดงมันออกมามัน
เหมือนมันอยู่ใน DNA อยู่แล้วอะครับทั้งปลูกฝังอะไรเงี้ยแค่รอเวลา
เป็นเลือดในร่างกาย
<laughs> แค่รอเวลามันตื่นขึ้นมาแค่นั้นเอง
วันแต่งงานเราก็คุยกันว่ากับน้องบอกว่าน้องบอกว่าเจ๊จะขึ้นไหมบอกอ๋อไม่ขึ้นหรอกชุดมันหนักมากเพราะชุดเจ้าสาวหางมันยาวมากเลยเจ๊คงไม่ขึ้นน้องสะใภ้ก็วิ่งหิ้วรองเท้าผ้าใบมาค่ะคือจริงๆเกียวใส่รองเท้าส้นสูงอยู่พี่เกียวเขาให้เปลี่ยนรองเท้าแล้วแบบอัตโนมัติร่างกายเปลี่ยนทำไมแต่เปลี่ยนแล้วหงมาแล้วเดี๋ยวเขาต้องให้พี่เกียวขึ้นไปวิ่งวิ่งเห็นเสาปุ๊บเอาปีนขึ้นไปอีก
เห็นเสาแล้วอยากปีน
นั่นแหละมันเป็น DNA ในร่างกายแล้วแบบเฮ้ยวันนี้มันเป็นวันของเราแล้วตัวตนของเราที่แท้จริงเนี่ยมันก็คือแบบมังกรหยกมันอยู่ในร่างกายของเรามันคือแบบเลือดของเตี่ย
สายเลือดมังกรนะ
ก็ใส่เลือดมังกรแหละ
อากงก็จีนเลยนะ
อากงก็คนจีนเสือผืนหมอนใบมาเลยเรามองภาพตัวเองไม่ออกเลยว่าถ้าไม่ได้ทำสิงโตแล้วเราจะทำอะไร
เขาคงภูมิใจเนาะ
เนอะพี่ก็ว่างั้น
เพราะเขา ตอนนั้นพี่เกียวเขาไปล่อลูกแก้วมังกร
อ่าใช่ใช่ใช่
ตอนเทศกาลช่วงตรุษจีนเตี่ยเห็นเขาก็ภูมิใจซึ่งของผมอะผมทำตั้งแต่เด็กอะเตี่ยก็โอเคอยู่แล้วเขาก็ดีใจปกติแหละว่าลูกชายทำได้อะไรเงี้ยแต่พอเห็นพี่เกียวมาวิ่งล่อลูกแก้วเขาก็ภูมิใจอันนั้นช่วงในท้ายของชีวิตเขาแล้วน่าจะมา
อืม เฉยๆ <laughs> เออเออเออ อืม เออเขาดีเขาดีใจ อืม
อีกประมาณ 2-3 ปีเขาถึงจะเสียประมาณนั้นครับผมว่าเขาคงจะภูมิใจในลูกสาวเขา
เขาก็เสีย อืม อืมเนาะ
เขาแบบ
เขาเป็น
จริงเขาเป็นแบบ
เขาดุนะ
แบบว่าดั้งเดิมแบบอาจารย์สิงโตโบราณมากอะคุณธรรมสูง
ยังไงเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรเดีย พวกแบบคุณธรรมสูงแบบ ถึงจนทรัพย์จงยืนหยัดคุณธรรมอย่างเงี้ยเขียนไว้ที่ตู้อะไรอย่างเงี้ย
อยากคุณธรรมอย่างนี้เลย เราเคยตอนเด็กๆแบบว่าไปออกงานเด็ก20คนเงี้ยเราบอกเตี่ยอยากกินมาม่าในเซเว่น
อืม อ่าจำได้อืม
เตี่ยบอกว่าไม่ได้เราก็งงไม่ได้คืออะไรเขาก็เลยบอกถ้าเรากินแล้วอ่ะ เด็กทุกคนต้องได้กินด้วยเขาก็เลยให้ตังค์อ่ะให้ซื้อกินเหมือนกันทุกคนก็เหมือนว่าความคุณธรรมคือความแบบเท่าเทียมกันหมด
ไม่ใช่ว่าเท่าเทียมไม่ใช่แค่ลูกเจ้าของคณะ
ไม่ใช่แบบ ลูกเจ้าของได้กินดีๆแล้วเด็กคนอื่นมาแล้วก็แบบนั่งมองอย่างเงี้ยหรออะไรเงี้ย
ได้กินดี ก็นั่งมองหน่อยๆไม่ สิ่งที่อยากพูดกับเตี่ยเหรอคะ เกียวทำได้แล้วเตี่ย
เขาก็คงจะดีใจที่เขามีลูกใน3คนนี้ที่ใจเขารักสิงโตลูกก็อนุรักษ์แล้วทุกวันนี้แล้วทำดีขึ้นกว่าเก่าเขาเสียไป20กว่าปีแล้วแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้มีความสุขก็เพราะลูก อบอุ่นในครอบครัวอย่างนี้แหละทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเขาอยู่กับเรานั่นแหละ
อืม
จะไปไหนมาไหนก็คือเรียกเขาตลอดอยู่เตี่ยไปงานนี้นะเตี่ยอย่างนั้นอย่างนี้นะคือ ก็เหมือนความอุ่นใจเราก็อยู่กับลูกเท่าทุกวันเนี่ยมองดูความสำเร็จของลูกก็ดีใจแล้ว
อืม พลังของครอบครัวหรือแบบกำลังใจที่ support กันและกันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเอาชนะทุกๆอย่างได้